ไปเลยไปเลย ถ่ายคลิป ชัดแซงก็ไม่ได้จะถ่ายคลิปไว้ให้ ชะลอหน่อย ตั้ม
ชะลอนะครับ
เฮ้ เฮ้ไม่มาเห็นไหมบอกแล้วไม่มา
พลาดแล้ว
พลาดแล้ว
ดู
ถนนไม่ยอมชะลอ
รอหน่อย
อ้อม ไปไหนกันเจ๊
ถอยจ้ะ
เขาเรียกว่าจักรยานสา เขาเรียกว่าจักรยานสามัคคีครับแต่ทำให้คนทะเลาะกันได้ ไอ้ชัด ไอ้ชัด มึงดูหน้า ไอ้ชัด
บอกลายเว้ย